Hilux Revo ครับผมกระบะยอดฮิตครับเสี่ยยะ
ครับผม
โอ้โหวันนี้รถเข้าใหม่นะฮะใครรับชมคลิปนี้แล้วนะครับสนใจรีบจับจองเลย
ครับ รีบจับจองเป็นเจ้าของเลย
นะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้า
ครับ
ยังไม่ได้แต่ง
ครับ
มาเดิมๆ
มาเดิมๆ
มาเพียวๆโซดาไม่ต้อง
ครับ คนละทางแล้ว
เอาเหรอนี่มาแบบนี้ครับมีล้อแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับนะแต่ก่อนเนี่ยรีโว่นี่ไม่ค่อยแต่ง
ครับผม จ้ะ ไม่แต่งนะ
มีแต่ล้อเดิมมา
ครับผม
อันนี้มีล้อแต่งมาให้
มีแต่งมาแล้วพร้อมซิ่ง
ค่อยดูดีหน่อย ค่อยดูดีหน่อย
ครับผม
นะ <laughs> ฮะคลิปรถเราร้านเรานี่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยเรียบร้อยสักคัน
จ้ะ ไม่เรียบร้อยสักคันเลย
ไม่สวยครับ
คันนี้ก็
ก็ไม่สวย
ไม่เรียบร้อย
<laughs> คือรถเข้าปุ๊บเนี่ยสไตล์ของร้านเราคือทำคลิปเลย
ทำคลิปเลย
นะฮะลูกค้ากระจองตั้งแต่เห็นสภาพเข้ามาปุ๊บนี่ตรงไหนถลอกตรงไหนบุบนี่เห็นก่อนเลย
มา เห็นหมดเลย
ไม่ใช่ว่าไปรถเอารถแบบว่าตีลังกา
ครับผม
มาทำแล้วก็มาย้อมแมวขายไม่ใช่
ไม่เรามายังไงรีวิวอย่างนั้น
อันนี้ รีวิวงั้นเวลาบุบก็
รีวิวให้เห็น
ไม่ต้องตกใจ
ครับผม
ออกจากร้านเดี๋ยวหาให้ทุกชิ้น
ก็คือไม่เอี่ยมกิบครับผม
<laughs> ไม่เยี่ยม นะบางคันก็ไฟแตกบางคันก็ล้อหาย
จ้ะ จ้ะ
บางคันไม่มีเบาะ
จ้ะ
บางคันไม่มีพวงมาลัยเฮ้ยไม่ใช่ละ
ครับ
<laughs> ขับยังไงวะเนี่ย <laughs> นี่เถอะ
เอานี่ไงไอ้คลิปหนีบอ่ะ แล้วก็หมุนเอาอ่ะ
เอ้ย เอามันขับได้ทุกคัน
ครับผม
นะครับคันไหนขับไม่ได้ก็ไม่รีวิว
แต่ถึงยังไงอย่างนั้นโปร
โปรอีกแล้ว
โคตรแรง ครับผม
วันนี้เปิดโปรพิเศษครับผมวันนี้
เปิดตั้งแต่ท้ายปีเลยครับ
ท้ายปีเลย ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ครับ
วันนี้รีโว่ไปผ่อนเพียงแค่
4,800 บาทตลอดปี
ผ่อนสี่
2565 ครับผม
รีโว่ผ่อน 4,800 นะครับโปรดอกเบี้ยพิเศษนะฮะจาก
0% 12 เดือน
ทางร้าน จากทางธนาคารทางร้านด้วย
ครับผม
ช่วยกัน2คูณ
คูณ2 เลย
2 ลูกค้าก็ผ่อนแค่ 4,800
4,800 บาทตลอดปี
นะครับ
2565 ก็คือปีหน้าเด้อ
ตลอดปีไม่ใช่ตลอดไปนะฮะ <laughs> ตลอดปีเอาแค่ตลอดปีก่อน
ครับ จ้า
นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
9,800 บาทครับผมเอาแนะนำตัวเองหน่อย
9,800 นะคันนี้ เอาเลยสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับ
สวัสดีครับเสี่ยยะบรรทาครับผม
นะลื
จ้า
ม
ลืมเลย
เบ้าจนเพลินครับลืมหลายนะฮะ
ครับผม มา เอาวันนี้ดูรถหน่อย
เอารถมานะเอา
ถ้าสมมติพูดกันคือยาว
ยาว
ยาว
โอเคครับเสี่ยยะวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
New Toyota Hilux Revo 2.4 J Plus นะครับ Smart Cab ปี
ครับ
2018 ครับผม
ปี 18 นะครับ
จ้ะ
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
495,000 บาทครับผม
495 นะครับผมวันนี้เสี่ยยะให้ออกรถเท่าไหร่ครับ
มา 0 บาททุกเครดิตครับผม
จ้ะแล้วก็วันนี้เปิดโปรเลยฮะ
จ้ะ
ผ่อน 4,800 ยาวๆ
ยาวๆตลอดปี 2565 จ้ะ
ปี 65 นะครับปี 2566 นะไปผ่อนราคาอยู่ที่
ครับ 9,800 บาทครับผม
แถมบัตรน้ำมันอีก
1,000 บาท
มาเปิดรถพี่น้องนะครับคันนี้บอกเลยว่าเข้าใหม่คลิปครับนะ
มาดูรถเลย ครับผม จ้ะ
ล้างแต่สีมาแล้วก็มีพวกเมียงนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับผม มาลงมาแรง
รถมาส่งเมื่อคืน
ครับผม
นะครับแล้วก็รีวิวเลยครับนะ
จ้ะ
ฝากระโปรงนี่โคตรสวยเลยกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ครับผม ไม่รู้แต่ว่าดูแล้วถ้ามันเป็นแบบเนี้ยรอบคันอ่ะคือโคตรสวยนะ
นะ
เออ
ต้องไม่น่าเห็นกันอยู่ไกลครับนะคันนี้ก็ใส่ล้อแม็กเวลมานะครับเวลก็จะเป็นของเก่าก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับยางกันหมดแล้ว
ครับผม เวล จ้า จ้า
เสื่อมสภาพ
จ้า
เปลี่ยนได้ไหม
ได้สิครับ
PE 37 RPF 1 RE 30 C 8ในราคา
ฟรี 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 ฟรี
495 นะจ๊ะนี่
อันนี้ใบอะไร
ไหน
ใบอะไร
ใบนำโชคนะครับเราต้องหาอุปกรณ์ไม่มีแว่น <laughs> ไม่มีความมั่นใจเลย
ลืมแว่นก็คือขาดความมั่นใจเลย
ขาดความมั่นใจเลยนะครับหลบสายตาประชาชีไม่ได้
ครับผม
นะฮะมาดูภายใน
ครับผม
คันนี้นะครับผมเลขมาอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับเจ้าของใช้ดุมากเลย
60,000ครับผม จ้ะ
นะฮะก็เครื่องเล่นก็เชื่อมบลูทูธได้นะครับผม
ได้ครับผม
แอร์แบ็กนะครับรีโวจะมี
จ้ะ
3 ลูกนะครับ
ครับ
มากกว่ากระบะในรุ่นเดียวกันนะครับยี่ห้ออื่นมีแค่ 2 อันนี้แถม
ครับ
3 เลยตรงกลางด้วยซ้ายด้วยขวาด้วยพวงมาลัยธรรมดา
แถม 3 เลย ครับผม
นะครับกระจกไฟฟ้าทั้งระบบ
กระจกไฟฟ้า
นี่แล้วพับได้นะ
ครับ
เห็นนะครับได้
เอาสตาร์ทหน่อยสตาร์ทให้ FC ดูหน่อย
อ้าว เหยียบคลัตช์นี่มา
มันติดไหม
บางคนวันนั้นผมไปส่งรถนะฮะลูกค้าบอกสตาร์ทรถไม่ได้
เออ ครับ
ลืมเหยียบคลัตช์
ลืมเหยียบคลัตช์เครียดเลยลูกค้าเครียดเลยกูเพิ่งซื้อรถมา
ลูกค้าบอก ไปส่งมาเช้าเฮ้ยทำไมรถสตาร์ทไม่ติดลืมเหยียบคลัตช์
ครับ
เอามีหมวกแล้ว
เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดนะครับผม
ครับผม
จ้ะ
สวยนะ
ตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ
โอ้โหรถสตาร์ท
น็อต ประตูเดิมหมดนะครับไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ
จ้ะ
รับประกันเลยโครงสร้างเดิมตัวรถเดิมตัวถังเดิมนะครับ
ล่ะ ครับ
พื้นเดิมๆนะครับบล็อกแม่แรงอยู่นี่นะครับ
โอ้โห จ้ะ โอ้โหตามนี้ครับสวยมากนะครับ
สวยกิ๊บ
อันนี้คือไม่ได้เก็บงานนะเสีย
ครับผม
นะครับมาแบบนี้นะ
จะยังไม่ทันได้เก็บงาน
นี่มีขี้นกอะไรไหมอันนี้ขี้หมายขี้เก่าเนี่ย
ขี้นก หรือว่ามันมาตะกี้วะ
ไม่รู้แล้วว่าเราล้างไปแล้ว
ล้างมาแล้วนะ
ทำไมมัน
ล้างสีนะ
มาไงเนี่ยนะท่อเดิมนะครับนี่นะครับโรงงานนะครับการชนไม่มีเป็นตัว
ครับผม จ้ะ
J พัด
ครับ
นะครับ liner
เดิมๆครับผม
มีแต่ฝุ่นนะฮะแทบถ้าล้างจริงๆนะไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอย
นะครับมีนิดๆหน่อยๆนี่ครับนี่นะปกตินะครับ
จ้ะ ไลเนอร์เดิมๆรถไม่เคยบรรทุกของหนักท้ายเดิมนะครับ
ท้าย สวยครับเป็นอาร์คอยู่ครบ
ไม่มีการชนนะครับ
โอ้โห กิฟเลยกิฟเลยนะ ไฟท้ายก็นะครับแล้วก็รีโว่ครับไฟถอยมันมีข้างเดียวนะครับผมก็ไม่รู้งงเหมือนกันหรือสองข้างกันนี้สองไหม
ครับผม ไฟถอยยังไงมีข้างเดียว
เฮ้ยอันนี้มีสองข้างอ๋อมันเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามีข้างเดียวอันนี้ทำใหม่แล้วมีสองข้าง
ครับ โอ้
เนี่ยจะอธิบายหน่อยเสือกทำมาสองข้างอีก
โอ้
งานเข้าเลย <laughs> บางคนถามมาบางรุ่นมันมีข้างเดียวไง
ครับผม
งงเลย
งงเลย
ลูกค้างงแล้วก็งง
หรือว่าไฟเขาไม่ติดอยู่แล้ว
ไม่เข้าใจ
ไฟบอดหรือเปล่า
อ้าวดู
เดิมหมดนะครับซอกประตูเดิมหมดนะครับรีวิวให้เห็นทุกมุมอะ
ซอกเซิร์ก ครับ อ่ะ
เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับผม
จ้ะตรวจสอบได้นะโครงสร้างเรานี่รับประกันครับ
รับประกันเลยรับประกันตัวรถเดิมตัวถังเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเล่มรับประกันเล่มไม่เคยชำรุดครับผม
นะ จ้ะ น็อตเนิร์ด ครับผม นะฮะนี่มานะครับเครื่องยนต์
ดูที่ห้องเครื่องครับผม
2.4 นะครับผม
จ้ะ
นะครับแผ่นเพจอยู่ไม่เสีย
ครับผมอยู่ครบชัดเจนนะครับแผ่นเพจสามารถจัดไฟแนนซ์ได้
โอ้โห จ้ะ
ฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับผม
ครับ นะสวยครับนี่
คานหน้าเดิมหมดน็อตคานหน้าไม่มีรอยไขรอยแกะ
นี่ครับ RL อยู่ครบนะ
LR อยู่ครบ
ครับเบรก ABS ครับ
ลุง
นะครับเครื่องเดิมๆครับ
สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบฝากระโปรง
ไม่มี นะครับ นะ
เม็ดอาร์ตเดิมๆครับผม
รถเดิมไม่เดิมนะเสียสังเกตจากสติ๊กเกอร์เลยอันดับแรกครับส่วนใหญ่มีทุกคัน
ครับผม จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะนะครับแล้วก็มีเป็นอาร์คกลมๆอย่างนี้สังเกตได้เลยครับนะถ้าอยู่ครบอย่างนี้คือรถเดิมนะฮะบางคนก็ดูรถไม่เป็นมันก็
จ้ะ ครับผม จ้ะ
บอกยาก
ครับ
ตัดสินใจยาก
สังเกตที่สติกเกอร์ไว้ก่อนง่ายๆเลย
จ้ะเราก็บอกในส่วนที่เรารู้
รู้
ทั้งหมดให้
ครับผม
นะครับก็อยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเลยกับ
ใช่เลย
คันนี้เลย Hilux Revo
2.4 J Plus Smart Cab ครับผม
จ้ะ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่
495,000 บาทครับ
ออกรถกี่บาทครับเสียยะ
ทุกเครดิตออกรถ0 บาทครับ
แล้วก็วันนี้โปรสุดพิเศษเลยนะครับดอกเบี้ย
จ้ะ
0% ทั้งปี
12 เดือน
นะครับให้ผ่อนเพียงแค่
4,000 เท่าไหร่ 800 บาท
800 บาท นะครับ <laughs> ลืม
ลืม
4,800 นะครับช่วงหน้านะครับหลังจากนั้นนะครับปี
ครับผม จ้ะ
2566 นะครับให้ผ่อนราคาอยู่ที่
ครับ 9,400 หรือ8 9,800 บาทนะ
9,800 9,800 บาทครับผมนะตลอดสัญญาเลยเนาะ
จ้ะ ครับผม
นะครับแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมอีก
1,000 บาทครับผม
แล้วก็สิทธิพิเศษใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะครับค่าจัดให้
จ้ะ ครับผม ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้
ฟรี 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 ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกล้องเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี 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 ฟรี
ส่งรถให้
ฟรี
ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ฟรี 1 ปีเต็ม
W Smart
อีก1 ปีเต็ม
จองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1 คันครับผม
โอ้โหฝาก FC นะที
เอาฝ่าย SC นะครับท่านไหนสนใจจะซื้อจะจองช่องทางการติดต่อของเรานะครับเบอร์โทรศัพท์ลิงก์ได้ทาง Facebook ปักหมุดอยู่ด้านบนนะครับส่วนทาง YouTube อยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ
กด add ไลน์กดโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสำหรับ
จ้ะ
FC ลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจองก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดอีก
จ้ะ
3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์สนุกสนานให้กำลังใจพวกเราทีมงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจกเสื้อ
ครับ
FC Fanpage แบบนี้ไปให้เลยนะครับผม
หนึ่งตัวจ้ะถึงบ้านเลยนะฮะ
จ้ะ
รีโว่ผ่อน 4,800 ทั้งปี
ครับผม
อยากได้รีบจับจอง
ครับผม
นะครับจองปีนี้เอาปีหน้านะครับ
อยาก ปีหน้า
<laughs> ปีนี้
จะไฟแนนซ์ไม่ทัน
วันนี้อัดประมาณ
ครับ
ปลายเดือนนะ
ครับ
คลิปอาจจะโผล่ประมาณต้นเดือนนะครับบางคนสงสัยว่าพี่ผมจองไปแล้วทำไมรถผมมาลงอีกผมตั้งเวลาลงไว้
ครับผม
นะครับใครดูคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยไม่ต้องตกใจ
จ้ะ
<laughs> นะครับลงไม่ทัน
ครับผม
โอเคจัดไปรีโว่ผ่อน 4,800 เอา
เจ้า